พลังงานก็มีพลังงานบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นการที่มีโรคภัยก็จะมาเบียดเบียนทั้งหมดทั้งปวงนี่ภาษาลุงหงอกล้วนๆนะ ในตัวของแต่ละท่านแต่ละคนมีพลังงานไม่บริสุทธิ์มากมายเหลือเกินเซซว่า มีพลังงานไม่บริสุทธิ์ย้ำพลังงานไม่บริสุทธิ์ถึง 99% ส่วนบริสุทธิ์มีทุกคนคือ 1% ไม่น้อยกว่า 1% มีทุกคนเพราะพลังงานตัวนี้มันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ ถ้าหมดพลังงานเลยเห็นไหมนอนไม่บนเตียงขยับตัวก็ไม่ได้นี่คือหมดพลังงานเลย หายใจเข้าไปก็ได้แค่นิดเดียว เพื่อที่จะประคองลมหายใจเพื่อที่ประคองพลังงานให้มีการให้หัวใจมันทำงานตุบตับตุบตับหน่อย นะครับ เห็นไหมอย่างนั่นแหละครับคนจะหมดพลังงาน คนที่ล้มหายตายจากคือคนที่หมดพลังงาน ไม่ใช่จิตวิญญาณบ้าบอขโป่งจากตัวหรอกเข้าใจยังเอ้ยมันหมดพลังงานมันจะไปไหนทีนี้เอารออะไรอีกแล้วพลังงานก็มีพลังงานบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นการที่มีโรคภัยก็จะมาเบียดเบียนทั้งหมดทั้งปวงนี่ภาษาลุงหงอกล้วนๆนะ ในตัวของแต่ละท่านแต่ละคนมีพลังงานไม่บริสุทธิ์มากมายเหลือเกินเซซว่า มีพลังงานไม่บริสุทธิ์ย้ำพลังงานไม่บริสุทธิ์ถึง 99% ส่วนบริสุทธิ์มีทุกคนคือ 1% ไม่น้อยกว่า 1% มีทุกคนเพราะพลังงานตัวนี้มันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ ถ้าหมดพลังงานเลยเห็นไหมนอนไม่บนเตียงขยับตัวก็ไม่ได้นี่คือหมดพลังงานเลย หายใจเข้าไปก็ได้แค่นิดเดียว เพื่อที่จะประคองลมหายใจเพื่อที่ประคองพลังงานให้มีการให้หัวใจมันทำงานตุบตับตุบตับหน่อย นะครับ เห็นไหมอย่างนั่นแหละครับคนจะหมดพลังงาน คนที่ล้มหายตายจากคือคนที่หมดพลังงาน ไม่ใช่จิตวิญญาณบ้าบอขโป่งจากตัวหรอกเข้าใจยังเอ้ยมันหมดพลังงานมันจะไปไหนทีนี้เอา